ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบปืนกันนะครับ วันนี้เราเอา CZ P10C มานะครับ ตัวนี้ก็เป็น ปืน คู่แข่งอย่างแรงนะครับ คู่แข่งกับกล็อกเลยนะครับทำมาเพื่อให้มัน มีประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ เจ้า CZ P10C เนี่ยก็มี ลำกล้อง 4 นิ้ว นะครับลำกล้อง 4 นิ้ว แมกกาซีนจุได้ 15 นัดนะครับ เป็นด้ามเป็นโพลิเมอร์ข้างบนก็เป็นโครงเหล็กนะครับ จับจะกระชับมือ พอใส่แมกกาซีนไปแล้วจะดูสวยงามนะครับเจ้า CZ ครับ ตัวนี้ CZ นี่ก็มีตระกูล CZ ก็เป็นปืนจากสาธารณรัฐเช็ก ก็ทำมาหลากหลายรุ่นครับ ตัวหลักๆที่ขายดีเมื่อก่อนก็จะเป็น CZ Compact 75D นะครับขายดีมากๆตัวนั้นแล้วก็มีอีกตัวนึงจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ จะเป็น CZ 75B ลำกล้องจะยาวขึ้นมา แล้วก็มี CZ Lamy CZ อีกมากมายหลายรุ่นเลยครับก็ CZ ก็ขายดีขายดีเป็นปืนที่ขายดีใช้ได้ ครับ ทีนี้ก็จะมีอีกตัวนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันว่า ปืนสองตระกูลเนี่ย ตอนเข้าเป้า อันไหนจะจับกลุ่มได้ดีกว่ากัน ครับก็จะเป็นตัวนี้ Smith and Wesson ก็ที่เคยมาลองกับปืนกระบอกเล็กครั้งก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Smith and Wesson M915 นะครับ เห็นนักเล่นปืนเขาบอกว่าเป็นปืนดีที่ถูกลืมเป็นปืนดีที่ถูกลืมอย่างไร Smith and Wesson ตัวนี้ จะมีระบบ safe ได้ดีนะครับ จะขึ้นนกไว้ ขึ้นนกไว้เนี่ย อันนี้ระบบ safe อันนี้เป็นระบบห้ามไกนะครับถ้าเป็นตัวเนี้ยถึงจะสับไงก็ยิงไม่ได้นะครับสับไม่แตกนะถ้ามีเป็นสับไม่แตก เป็นตัวลดนกนะครับ เป็นตัวลดนกเนี่ยถ้าเราขึ้นลำไว้เราลดนกไว้เนี่ย พอเราปลดมา เราจะสับไกได้เลยนะครับ ถ้าปลด เราทำงาน เราขึ้นลำไว้ เรา ลดนกไว้ พอดันขึ้นมาแล้วเรายิงได้เลยไม่ต้องมาขึ้นลำซ้ำนั่นคือข้อที่หนึ่งข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง นะครับถ้าลูกคาลำอยู่เราปลดแมกกาซีนออกมา มันจะเหนี่ยวไกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไป ขึ้นลำ ปลดแมกกาซีน ดูนะครับ มันจะสับไม่ได้ เห็นไหมครับ นี่ก็คือ safe ค่อยหนึ่ง ค่อยสองครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะถอดปืนมาล้างบังเอิญมันมีลูกกระสุนคาลำอยู่ เราเอาปลดแมกกาซีนออกมา มันก็จะเหนี่ยวไกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะทาให้ดูนะครับ มันยังมีลูกอยู่ในรังเพลิงอยู่ นี่ครับ ประมาณนี้ แต่เดี๋ยววันนี้ เราจะมาทดสอบกันว่าปืนสองกระบอกเนี้ย กระบอกไหน จะยิงจับกลุ่มได้ดีกว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูเป้ากัน นี่นะครับ เดี๋ยวกระบอก CZ P10 ผมจะเขียนเป้าไว้ เดี๋ยวเรายิงเป้าบนกัน ส่วนสมิธก็จะยิงเป้าล่างกัน นะครับ ตามนี้ ไปเราไป ลองกัน ครับ เราจะมาลองกันเลย โดยใช้ PZ 44 ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะยิง กระบอกละ3นัด เราจะดูว่ากระบอกไหน จะ เข้าเป้าจับกลุ่มได้ดีกว่ากัน วิธีถือปืนนะครับ ไม่ว่า ลูกจะมีหรือไม่มี อย่าเอานิ้วเข้ากรงไกฝึกไว้ให้เคยตัว ฝึกไว้ให้ชินนะครับ วิธีถือปืนไม่ว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูก อย่าชี้ปืนไปหาคน เอาลงดินหรือขึ้นฟ้าเท่านั้น แต่เพื่อความปลอดภัยเอาลงดินไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบกันเลย นะครับ นัดแรกเป้าล้มนะครับ นี่นะครับนัดแรกตรงๆนี้ นี่นะครับเข้า X เลยนะครับ จุดดำนี้ ไปลองนัดที่2กัน ออกซ้ายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองนัดที่3กัน ลูกหมดนะครับ ไปดูครับ นี่นะครับเจ้า CZP10 นัดแรกคืออยู่ในจุดสีดำนี้ ไม่รู้กล้องมองเห็นป่ะนัดที่2คือจุดนี้ นัดที่3คือต่ำลงมาหน่อย ครับเดี๋ยวเราไปลองเจ้าตัวสมิธกัน เดี๋ยวเราจะใส่3ลูกเหมือนเดิมนะครับ3นัด นี่นะครับ ขึ้นไปประมาณ2นิ้วนะครับ จากจุดดำ ขึ้นไปประมาณ3นิ้วออกซ้ายนิดนึงนะครับ ไปดูครับ อันนี้ปืนเคลียร์นะครับ ไปดูผลลัพธ์กัน นี่นะครับ เจ้าสมิธเล็งนั่งแท่นที่จุดดำนี้นะครับ นัดแรกคือนัดนี้ นัดที่2คือนัดนี้ นัดที่3คือนัดนี้ ยิงโดยคนคนเดียว ถ้าสรุปความแม่นยำก็ต้องยกให้เจ้า CZP10 นี้นะครับ การจับกลุ่มก็ไม่แตกต่างกันนะครับ กระบอกล่างนี้ ยิงเล็งนั่งแท่นเหมือนกัน แต่มาจับกลุ่มอยู่ด้านบน ส่วนเจ้า CZP10 เล็งนั่งแท่นเหมือนกันนัดแรกเข้า เป้าหมายเต็ม10นัดที่2ได้9ครับนัดที่3ได้8นะครับ ก็ตามนี้นะครับ สรุปแล้ว ก็ทดสอบให้ดู ประมาณนี้ ยิงโดยคนคนเดียว ถ้าจะให้ผมฟันธงว่ากระบอกไหนมีความแม่นยำมากกว่ากัน เพราะเล็งในจุดเดียวกัน ก็ต้องยกให้เจ้า CZP10 ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเทปหน้าการบันทึก จะเอาปืนชนิดไหนมาทดสอบ หรือท่านผู้ดูอยากให้เอาปืนชนิดไหน รุ่นไหนมาทดสอบ ก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้ครับ ใน YouTube U Enjoy ครับ